สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาเก็บแบล็คเบอร์รี่กันนะคะ นี่แบล็คเบอร์รี่ออกแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มที่จะสุกงอม บ้างแล้วนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราชอบเก็บที่มันพวงใหญ่ๆ <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ <laughs> ส่วนใหญ่เราก็จะเก็บไปทำแยมนะคะ แยมแบล็คเบอร์รี่อร่อยค่ะ ถ้ากินสดก็อร่อย เราชอบทำกินกับพริกเกลือทำพริกเกลือจิ้มอร่อยมาก เพื่อนเพื่อนฝรั่งมาเที่ยวบ้านเราก็บังเอิญเรามีแบล็คเบอร์รี่อยู่เราก็เลยเอามาลอง ให้เขากินกับพริกเกลือสไตล์ไทย เพื่อนชอบมากค่ะบอกคนไทยนี่ไอเดียบรรเจิดมากเลยอ่ะ <laughs> เราก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าที่เมืองไทยนะผลไม้แทบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นสับปะรด มะม่วง พวกเนี้ยเรากินกับพริกเกลือทั้งนั้น เราบอกว่านี่เป็นสูตรเฉพาะของคนไทยเลยนะ <laughs> เพื่อนฝรั่งก็ชอบมากค่ะ แล้วเราก็มีเพื่อนฝรั่งที่เคยไปเมืองไทยมาแล้วด้วยอ่ะเขาชอบมากเลย แล้วก็มีหลายคนเนาะติดใจฝีมือทำอาหารไทยนะคะ ของเรา ก็จะมา เยี่ยมหากันบ่อย <laughs> มากินอาหารไทยที่บ้าน นี่ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่ที่เราเก็บได้นะคะ ก็ พอดีมาดู ไฟไหม้อะค่ะไฟป่าไหม้บนเขา เราก็โอ๊ยตายแล้วแบล็คเบอร์รี่เต็มเลย เก็บซะหน่อยนึง แค่นี้พอ โอเคค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่อย่างนี้นะคะ เราคิดว่าที่เมืองไทยน่าจะปลูกได้นะ เพราะแบล็คเบอร์รี่เขาชอบอากาศร้อน เขาจะขึ้นเฉพาะ summer นะคะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ